หวัดดีทุกคน วันนี้เราจะมาแอบสำรวจป่าดงพญาไฟกัน ถ้าเราโดนแบนก็เป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยแล้วกัน เอาล่ะ มาบักเข้าไปกันทุกคน เอ๊ะ อ้าว เรานึกว่ามันจะทีมเราเป็นนักโทษซะอีก ว่าแต่ที่นี้ที่ไหนกัน แม่น้ำไม่ไหลย้อน กลิ่นดินชื้นอยู่ด้านขวา เงาต้นไม้ชี้ทาง แต่ดวงตะวันไม่บอกทิศ สองฝั่งแผ่นดิน แต่เพียงหนึ่งฝั่งซ่อนขุมทรัพย์ ฝั่งที่เรายืนมีเพียงเงา ไม่มีกุญแจ เมืองใหญ่ขวางหน้า แต่ความลับยังคงอยู่ด้านขวา กระซิบสายลม จะได้ยินเสียงใต้น้ำ ใบไม้หนึ่งหล่นลง ใต้รากซ่อนรอย น้ำพายเล็ดลอด รอเพียงผู้กล้าสังเกต สองฝั่งด้านซ้ายเป็นเพียงภาพ ด้านขวา คือความจริงที่รอผู้ค้น นึกว่าจะเป็นคำคมด็อกเกอร์ซะอีก แต่ก็ดีค่อยน่าสนใจหน่อย หมวกสวยดีนี่ ขอเลยแล้วกัน เอาล่ะ ได้เวลาออกลาวันพี เอ๊ะ นั่นมันชุดทหารไทยนี่ ว้าว ดูเป็นมิตรสุดๆ เอา ไอ้นี้ ปืนขยะ มันก็กว้างอยู่นะเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่ ต้องระวังสักหน่อยแล้ว ค่ะ ลิงกัง เอาตายเพราะโดนลิงตีตายเนี่ยนะ จากตรงนั้นที่เราตาย จนถึงตรงนี้ที่เราเดินมา ทำไมพวกนี้มันเริ่มฆ่ายากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่5.56นะ ไม่ใช่ airsoft
หรือพวกนี้มันจะแพ้.4 5 ACP กันนะ หืม เขตุ เมืองขวางทบุรี ให้ตายสีพวกนี้นี่
เออ มันเดินไกลนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ดูเหมือนมาสำรวจคนเดียว คงไม่รอด ใครจะมาก็ให้มากันหลายๆคนแล้วกัน เฮ้อ
ทางแบบนี้ มันต้องมีทางขึ้นสิ
อ่า โอเค ภูเขานั้น ต้องมีอะไรแน่ๆ สวยแล้ว ดีที่ไม่ตาย
เฮ้ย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 ทำไมมันเร็วจัง จะถึกไปไหนเนี่ย เอ๊ะ โลงศพแม่นเหรอ ยังไงนี่ ถ้ามากันสองคนก็ดีสิ ให้คนหนึ่งล่อ อาจจะต้องเสียสละหน่อย แต่ก็นะ